จ้าผมต้านไม่ไหวแล้วนะ รุนแรงเท่าไหร่เนี่ย
หมวดมันมีสายดำกับสายแดงตัดสายไหนดี
สายดำจ้าสายดำ
ผมขอโทษนะ มิกิ จะไม่ได้ตั้งใจว่าจะขอเธอแต่งงานในสภาพแบบนี้นะ แต่มิกิรู้ไหม ตอนนี้ มิกิเป็นภรรยาของป๊อดแล้วนะ
จ้าลบเร็ว
หมวดเป็นไงบ้างหมวด หมวดเป็นไงบ้าง ใครส่งมึงมา กูถามว่าใครส่งมึงมา
จ๋าอย่าจ๋าอย่ายิง
วัดลองยาของใหม่
เนี่ยนะ แน่ใจนะว่ามันจะแรง
แน่ใจ
สุดยอดเลยว่ะ แรงดีมาก ตัวนี้นะที่ผมหวังไว้นะ ลูกค้าผมชอบแน่ๆเลย ผมจะสั่งล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้าย20 ล้านตันเนี่ย คิดว่าคุณเนี่ยจะรับส่งแทนไอ้ทาเคชิได้ไหม
ได้ปกติผมก็ดูแลแทนทากาชิอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องนี้ รับรองได้เลย สารวัตรไม่ต้องกลัวหรอก
ถ้าตัดไอ้สองคนนี้ออกจาก วงโคจรการแลกยาของเราได้นะ ธุรกิจของเราจะไปได้สวย แต่ครั้งนี้ไม่ต้องห่วง ไอ้ป๊อตอ่ะผมไล่ออกจากตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว แต่พูดก็พูดเถอะนะ ผมเสียดายฝีมือสองคนนั้นมากเลยนะ ไอ้จ่าป๊อตกับหมวดปอนเนี่ยผมฝึกกันมากับมือ จ่าป๊อตมันดูเดือดก็จริง ไอ้ตัวเนี้ยผมชอบ เวลาต่อสู้ทีอ่ะ มันแม่งไม่เคยกลัวตาย ส่วนไอ้หมวดปอดเนี่ย ไอ้นี่มันก็คิดอะไรไม่ค่อยได้นะมันเป็นคนช้าๆเงียบๆขรึมๆอ่ะแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้จ่าเนี่ยผมไล่มันออกจากตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนไอ้หมวดเนี่ย เดี๋ยวผมจะหลอกล่อมันเอง คุณมีหน้าที่เดียวคุมของให้ผมได้20 ตันน่ะ แล้วก็ส่งตามเวลาก็พอ แม่งเสียดายชิบหาย จากปอตอนแรกเนี่ยที่ฝึกมันมากับมือเนี่ยอยากให้ไอ้จ่ากับหมวดเนี่ยมาเป็นสายให้ผม เพราะว่าวงการตำรวจตอนเนี้ยผมแม่คุมมันเรียบร้อยแล้ว แม่งยิ่งพูดยิ่งเสียอารมณ์ วันนี้จะเป็นวันพักผ่อนของผมไหมเนี่ย
จริงหรือหมวดที่ไอ้คชีอยู่แถวชลบุรี
ก็เห็นจ่าลอยรายงานว่าอย่างนั้นนะ
เอ้าก็เอาเลยที่หมวดเตรียมอาวุธครบมือเลยผมพร้อมไหมเนี่ยลุยมันเลย
จ่าใจเย็นๆก่อน เรายังไม่รู้เลยทาอิชิอ่ะมัน มีสมุนอะไรอีกตั้งเยอะแยะ สุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไงอ่ะ
แล้วจะให้ผมทำยังไงในเมื่อผมเป็นตำรวจผมก็ยิงมันไม่ได้แล้วผมเป็นประชาชนผมก็ยิงมันไม่ได้ทีมันฆ่ามินาเกียแล้วจะให้ผมทำยังไงหมวด
จ่า การเป็นคนดีอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่กฎหมายนะจ่ามันอยู่ที่ใจจ่านั่นแหละ
งั้นหมวดก็ไปตามทางกฎหมายของหมวดแล้วกัน ผมจะไปลุยมันเอง
จ่า ก่อนดิ
หมวดไม่รู้หรอกการที่เสียคนรักไปและกับการไม่มีใครอ่ะมันรู้สึกแย่ขนาดไหน
จ่าเสียคนรักไปก็จริงแต่จ่าจะยอมเสียมิตรภาพระหว่างเราอ่ะ